เรื่องของการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่แต่เนี้ยบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาก่อนที่จะมีวาระใหญ่รออยู่ไปเช็ค
ค่ะ
feedback ก่อน
ค่ะ
<laughs> ไปที่งานโอท็อปคุณผู้ชมครับเพราะว่านายกเองเนี่ยไปที่งานโอท็อปแล้วก็แม่คงแม่ค้าอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้ก็เรียกกันเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้ขอดูเรื่องของการประชุมก.ตร.นิดนึงเนื่องจากว่าวาระสำคัญที่ตอนนี้หลายคนที่รอดูอยู่ว่าเอ๊ะที่บอกจะได้ผบ.ตร.คนใหม่ผบ.ตร.คนใหม่เนี่ยสรุปจะได้ไหมวันนี้คุณผู้ชมการที่จะแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ถูกใจอันนั้นส่วนหนึ่งเนาะแต่ขณะเดียวกันมันก็มีหลักเกณฑ์นะไม่ใช่โอ้ยจะชอบคนนี้จังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออๆ ค่ะ
ก็ต้องมีวิธีการนั่นก็คือว่าต้องยึดเอาตามหลักเกณฑ์ที่พรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าการจะเลือกผบ.ตร.เนี่ยต้องคำนึงถึงความอาวุโส
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถอย่างละเท่าเท่ากัน
อืม
ถ้าฟังแบบนี้อาวุโสและความรู้ความสามารถเท่ากันน้ำหนักก็คือถ้าให้คะแนนอย่างละ 50-50
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
อาวุโสมันชัดแต่ความรู้ความสามารถ
อาวุโสเนี่ยชัดชัด หลากหลายมากถูกไหมเอาด้านไหนอ่ะด้านบริหารอำนวยการสืบสวนสอบสวนผลงานที่ผ่านมาแล้วแต่ละท่านนะแคนดิเดตก็มีผลงานที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้อง ถูก ใช้อะไรวัด
นี่แหละ
ใช้อะไรวัดใช้ความรู้สึกได้ไหม
เออ
มันไม่ได้มีตัววัดให้เห็นเป็นสถิติชัดเจนใช่ไหมครับถ้าอาวุโสมันรู้เลยว่าลำดับที่1
ค่ะค่ะ
2 3 4ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคงต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ และมันต้องยึดกฎหมายฉบับนี้ซึ่งตัวของคุณเศรษฐาเองค่อนข้างที่จะกังวลนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบ
เออ
ก็บอกเลยว่ามันมีเรื่องข้อกฎหมายอยู่
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีช่องที่จะให้มีคนไปร้องได้อยู่แล้วไง
เออ
ว่าแบบเอ๊ะคุณแต่งตั้งผบ.ตร.คุณดูจากอะไร
ชอบทำไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอ๊ะมันไม่ลำดับอาวุโสมันเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมีคนเตือนนายกเศรษฐาเยอะนะว่าเอาให้ระวังโดนฟ้องโดนร้องด้วยใช่ไหมคะอ่ะคือคุณเศรษฐาก็บอกว่ายังไงก็ต้องศึกษาข้อกฎหมายแล้วก็เหมือนที่คุณโจบอกคือพรบตำรวจแห่งชาติปี
ใช่ ครับ ครับ
65 นะคะซึ่งมันก็มีมาตรา 78 ว่าให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเลือกรายชื่อตำรวจที่มีคุณสมบัติตามมาตรา 77 นะคะโดยคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันก็เกิดคำถามว่าอ้าวตอนนี้รายชื่อผู้เข้าชิงตำแหน่งผบ.ตร.มี4รายชื่อแล้วมีคนสงสัยทำไมบิ๊กโจ๊กเนี่ยอาวุโสเป็นลำดับ2ล่ะแต่อายุน้อยที่สุดเลยในบรรดารองผบ.ตร.ทั้ง4ท่านนะคะอันนี้เราขึ้นให้ดูเนาะ4อันดับตามความอาวุโสนะคะ
ครับ
ก็เพราะว่าการนับตำแหน่งอาวุโสไม่ได้ดูอายุหรืออายุราชการที่เหลือแต่นับตามระยะเวลาการดำรงตำแหน่งว่าใครดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการเป็นรองผบ.ตร.นานกว่ากันเพราะฉะนั้นถ้าดูจากหน้าจอ บิ๊กโจ๊กเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการก่อนพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
อืม
ก็เลยอาวุโสสูงกว่า
ใช่
แต่ทีนี้ถ้ายึดว่าใครอาวุโสสูงสุดอันดับหนึ่งก็ที่เห็นเลยนะคะพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์เนี่ย อาวุโสสูงสุดแต่ก็อย่างที่ทราบว่าอาวุโสอย่างเดียวไม่พอมันต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยอ่ะ
ครับ ถูกต้องไม่อย่างนั้นมันจะมีคำพูดในลักษณะที่ว่าอ้าวถ้างั้นใครแก่สุดก็ได้สิ
แล้วไม่มีผลงานเลยก็ได้สิ
ถูกไหมเหมือนในองค์กรเหมือนกันนะถ้าเราเทียบบริษัทอย่างนี้ใครแก่สุดคนนั้นเป็นหัวหน้า แต่ความสามารถก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับทุกคนต้องแก่ไปเรื่อยๆแต่ความสามารถแหละคุณผู้ชมทีนี้ทางสำนักข่าววันนิวเนี่ยโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องนี้กับพลตำรวจโทอำนวยนิมโนนะครับเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในการร่างพรบตำรวจฉบับนี้แหละซึ่งตัวของพลตำรวจโทอำนวยท่านบอกเลยนะครับว่าเอาจริงๆนะการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยไม่จำเป็นต้องยึดอาวุโสเป็นหลักก็ได้คือ อาวุโสต้องมีแต่ต้องพิจารณาทุกส่วนผสมกันเพราะไม่อย่างนั้นนะคนก็จะไม่ทำงานนั่งให้แก่ไปเรื่อยๆอันนี้มีอาวุโสเอาแต่อายุเข้าสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับตัวของนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจเต็มในการแต่งตั้งผบ.ตร.ซึ่ง
ค่ะ
ท่านอำนวยท่านบอกนายกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถูกฟ้องร้องไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งสิ้นครับ
ถามว่าจำเป็นต้องเรียงเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไหมเจตนารมณ์กฎหมายไม่คงไม่อย่างนั้นนะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นต่อไปคนก็จะไม่ทำงานแล้วเอาแก่เขาว่ามันก็ต้องใช้ทุกส่วนผสมมาคละเคล้ากันนะไม่ใช่แปลว่า จะตั้งคนแก่ที่สุด ที่อยู่นานที่สุดไม่ใช่เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยต่อไปคนก็ไม่ต้องทำงานแล้วรอแก่กัน
อำนาจในการแต่งตั้งผบ.ตร.ก็คือนายกคนเดียวว่าเคาะใคร
ถู กเพราะนายกเป็นคนเสนอชื่อ
ค่ะ
เข้าที่ประชุมกตล.เสร็จแล้วที่ประชุมกตล.ก็ข้าการประจำในส่วนใหญ่ก็อยู่ under นายกนั่นน่ะครับแปลว่าในอำนาจเด็ดขาดก็อยู่ที่นายกฟ้องก็ฟ้องไปเจตนาสุจริตไหมล่ะถ้าเจตนาสุจริตทำตามกฎหมายก็ไม่เป็นไรนี่
เนี่ย
ฟังแล้วก็มีประเด็นเหมือนกันนะ
ค่ะนี่ความเห็นท่านอำนวยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้มีคนนึงออกมาให้ความเห็นเหมือนกันช่วยคิดเลยช่วยคิดโผเลยคุณสันทนะประยูรรัตน์ค่ะ
ครับ คิดมาแล้วเหรอ
คิดมาให้เรียบร้อยแล้วคุณสันทนะบอกเอางี้เลยเสนอนายกเศรษฐาแนะนำให้นะคะ
ครับ
ตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ที่มีอาวุโสเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผบ.ตร.เลยละกันคุณสันทนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลทำหนังสือมาเลยค่ะเป็นข้อเสนอแนะนะคะมาให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับแคนดิเดตผบ.ตร.
โอ้โห
4 ท่านเสนอมา 4 ข้อก็คือ 1. ตั้งพลตำรวจเอกรอยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยเพราะอาวุโสสูงสุดเสนอให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยโอนไปรับราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
1 ปี
ฮะ ไปโตที่โน่น
ไปโตที่โน่นเหรอ
โอ้โห
โตหรือเปล่าเนี่ยบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์เนี่ยอันนี้ท่านอาวุโสลำดับที่3ใช่ไหม
ครับ
ก็ยังพอมีเวลาให้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไปเพื่อให้แสดงความรู้ความสามารถในงานสืบสวนสอบสวนหรือป้องกันปราบปราม
แสดงว่านี่ให้เก็บชั่วโมงบิน
ยังให้เวลาอยู่ส่วนท่านที่จะเกษียณพร้อมๆพลตำรวจเอกรอยคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
รองต่อ
แต่อาวุโสน้อยสุดคืออันดับที่4อันนี้ให้โอนย้ายไปรับราชการเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและหากท้ายที่สุดพลตำรวจเอกรอยไม่ผ่านการประเมินก็ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน
ครับ
<laughs> ข้อเสนอคุณสันทนะมาแบบนี้นะคะแต่ประเด็นเนี่ยเอาไปเอามาวันนี้พวกเราจะรอกันเก้อไหมไม่รู้คุณโจ
ครับ ทำไมอะครับ
เพราะว่าเดิมเนี่ยบ่ายจะประชุมถูกไหมคะกตร.คิดว่าวันนี้เราต้องรู้แล้วใครจะเป็นผบ.ตร.คนที่14แต่วันนี้มีกระแสข่าวว่าถ้ามันยังมีความ
ใช่ครับ อ่า
ไม่แน่ไม่นอนอยู่เยอะเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนออกไปหรือถอนมาละออกไปก่อน
นายกจะไปประชุมไหมล่ะ
นั่นน่ะสิเอาวันนี้นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยเยี่ยมชมงาน OTOP Mid Year 2023 อยู่นะ
ท่านจะติดลมไหมอ่ะ เพราะเมื่อเช้าที่ท่านไปเนี่ยคุณผู้ชมครับนักข่าวก็พยายามที่จะขอถามเรื่องนี้นะแต่นักข่าวบอกว่าพอจ่อไมค์ถามท่านท่านบอกเดี๋ยวไปคุยกันที่กตร.อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านส่งสัญญาณเหมือนท่านจะไปประชุมอยู่นะ
ยังต้องไปถูกไหมแต่ว่าวันนี้ภารกิจช่วงเช้าก็แน่นนะแต่เป็นภารกิจเบาๆอ่ะแบบเยี่ยมชมบูธโอท็อปนะทักทายแฟนคลับชาวบ้านแล้วเดี๋ยวไปปฏิบัติภารกิจต่อที่กรมชลประทานแล้วบ่ายเนี่ยยังไปกตร.อยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ว่ายกเลิกแต่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยเอายังไงจะเข้าไปคุยดูก่อนแล้วถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปจะเลื่อนไหมจะถอนไหมถ้าเลื่อนก็มีเวลาอีก30วันแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ยท่านก็จะ
กำลังจะเกษียณ
เกษียณคือสิ้นเดือนนี้ถูกไหมก็มีเวลาแค่สัปดาห์นี้
ถูกต้อง มันทำให้นึกถึงครั้งตอนที่บิ๊กตู่ท่านไปประชุมกตร.
ค่ะ
ในวันที่บอกว่าจะเคาะผบ.ตร.
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็ถอนวาระออกไปเพื่อรอคุณเศรษฐานะ
ก็ถอน ซึ่งวันนี้ถ้าถอนนะหรือเลื่อนนะก็จะเป็นการเลื่อนรอบที่2
เลื่อนรอบที่2แต่ทีนี้มันต้องมีคนที่ขึ้นมา
รักษาการนะอย่างน้อยอ่ะ
ถูกไหมมันต้องมีคนมานำองค์กร
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้า บิ๊กเด่นท่านเกษียณก็คือวันศุกร์นี้แล้วนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานลากันแล้วนะถูกปะ
แล้วถ้าเกิดจะ ถูกเมื่อวานจัดพิธีแล้ว วันศุกร์นี้ก็จะไม่มีผบ.ตร.แล้วนะอย่างน้อยวันนี้ต้องมีรักษาการก่อนไหม
ค่ะ ซึ่งชื่อที่เป็นกระแสค่อนข้างแรงหน่อยนะว่าจะมาดำรงตำแหน่งรักษาการถ้ามีจริงๆก็คือน่าจะเป็นพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์นี่แหละ
ครับ ยึดอันนี้เอายึดอาวุโสเลย
ใช่ยึดอาวุโสก่อนแล้วท่านรอยเองอ่ะจริงๆก็มีชื่อว่าจะได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะถูกไหมคะแล้ว
ถูก ครับ
ถ้าย้อนไปอีกพลตำรวจเอกรอยคือคนที่ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปจับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่เครือข่ายบอสตานที่มันโยงไปถึงลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะเอาดีๆสิ
ถูกต้องว่าท่านดู PCT ตำรวจไซเบอร์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าเป็นอย่างนี้เนาะ วันนี้ตอนบ่ายเนี่ยการประชุมกตร. 1เคาะเลยจบ
ค่ะ ค่ะรู้เลย
ได้ผบ.ตร.คนที่14
จะไปร้องไปฟ้องทีหลังไม่รู้นะ
แต่ได้คนแล้ว
ได้ละ
2 ไม่ได้เป็นทางการแต่รักษาการก่อน
ค่ะ
ชื่อก็คือพลตำรวจเอกรอย
มาแรง
มาแรง 3 เลื่อนไปก่อนแต่เท่ากับว่าไม่มีผบ.ตร.นะ
โหเป็นสุญญากาศเลยเหรอ
เป็นสุญญากาศอาทิตย์หน้านักข่าวจะไปตามข่าวโอ้เราจะไปตามผบ.ตร.คนไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีผบ.ตร.ผมถามหน่อยใครใหญ่สุด หรือว่าเอานายกเป็นคนดูแล
เพราะว่านายกก็คือกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง
ใช่แต่
ก็อีกนิดเดียวคุณผู้ชมนะคืออีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้ทราบ
เดี๋ยวก็รู้กันใช่ไหมคุณผู้ชม